ค่ะ กุ้งนางนะคะ สมใจวงเมฆค่ะ อดีตเป็นแม่ค้าตลาดนัดเปิดท้ายนะคะ ปัจจุบันค่ะขายอาหารออนไลน์ทำอินดีมควบคู่ไปด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ กุ้งทำธุรกิจนะคะขายเสื้อผ้าส่งออกนะคะ แต่ว่ามาเจอพิษโควิดนะคะ แล้วตัวเองยังคิดว่ามันน่าจะเดินต่อได้อะค่ะ ก็ยังฝืนนะคะ ปรากฏว่าทั้งบ้านรถนะคะ แล้วก็ของมีค่าในบ้านนะคะ เอามาเพื่อประคองธุรกิจของตัวเองในที่สุดก็ไปไม่รอดค่ะ ตอนนั้นคือพี่เครียดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพี่ก็ยังโชคดีที่ได้มาเจอพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ที่มาแนะนำธุรกิจอินดีมให้รู้จัก ตอนนั้นนะคะคือไม่มั่นใจในธุรกิจอินดีมนะคะ แต่พอได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าเป็นของคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ก็เกิดความมั่นใจค่ะ แล้วก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังและลงมือทำนะคะ จนตัวเองเกิดผลลัพธ์ค่ะ มีรายได้หกหลักนะคะ ในระยะเวลาไม่ถึงปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับพี่กุ้งนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะหาทางออกนะคะ หรืออยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ ไม่อยากเหนื่อยไปตลอดชีวิต แล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกหลานได้นะคะ งานนี้นะคะอินดีมเราไม่ได้ทำตลอดชีวิต เราสามารถหยุดทำและรายได้ไม่หยุดค่ะ และนี่คือบรรยากาศนะคะ ที่เรามาเที่ยวทริปของอินดีมนะคะ ซึ่งสุดยอดมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่กุ้งไม่ได้ทำอินดีม พี่กุ้งก็คงจะไม่ได้มาท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ